สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายรัชชานนท์นามช่วย อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/3
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภูรดาสิริดี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/3ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกรชนกจันทรังสีอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/3ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอโนมาวิสุทธิภักดี อยู่ชั้นป .6/3 ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอริยายศบุตร อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/3ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ จะมาแสดง
จะมาแสดง รามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพ เมื่อหนุมานไปเมืองบาดาลก็ได้พบกับมัจฉานุหน้าที่รักษาด่านชั้นในของเมืองบาดาล เมื่อทั้งสองได้เจอกันต่างโต้เถียงและโอ้อวดฤทธิ์กัน จนเกิดการต่อสู้ ทั้งสองต่างก็รัดฟัดเหวี่ยงต่อสู้กันไปกันมา จนหนุมานเกิดความสงสัยว่าลิงน้อยตนนี้ถึงไม่ตายสักที ทำไมยังต่อสู้กับตนเองได้ ถ้าเป็นคนอื่นคงแพ้แล้วถึงแก่ชีวิต อีกทั้งยังได้รับหน้าที่สำคัญอีก ได้รักษาด่านเจ้ายักษ์อีก จึงถามมัจฉานุไปว่า เจ้ามีชื่อว่าอะไร พ่อแม่เจ้าเป็นใคร เมื่อมัจฉานุได้ยินดังนั้น จึงสงสัยเหมือนกันว่าทำไมเจ้าลิงเผือกตัวนี้ ฝ่าด่านที่เมืองบาดาลได้อีก ทั้งยังรูปกายก็คล้ายตนด้วย จบแล้ว
ไม่ดีอ่ะ
โอเค
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายมูฮัมหมัดชะมีหะมะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/3ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนิติพรมาลัยอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/3ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายฮอลิสันวดินทร์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/3ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพิเชษเดินเราอยู่ชั้นป .6/3 ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายบัญชาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/3ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายมูฮัมหมัดฟาเตลามิซาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/3ครับ
วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง รามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพ มัจฉานุเป็นลูกของหนุมานกับสุพรรณมัจฉา เนื่องจากเป็นลูกของหนุมานมีร่างกายเป็นลิง แต่มีหางเป็นเช่นเดียวกับนางสุพรรณมัจฉา ได้คลอดลูกมัจฉาด้วยการสำรอกออกมาแล้วเกรงว่าทศกัณฐ์จะรู้ว่าเป็นลูกตนกับหนุมาน จึงนำมัจฉานุไปทิ้งไว้ ที่หาดริมทะเล หลังจากนั้น ไมยราพซึ่งเป็นชาวเมืองบาดาลได้เดินทางมาพบในภายหลัง จึงเก็บไปเลี้ยงเป็นบุตรธรรม ซึ่งภายหลังหนุมานได้ติดตามไมยราพซึ่งลักพาตัวพระรามไปไว้ที่เมืองบาดาล จึงได้พบกับมัจฉานุ ซึ่งทำหน้าที่เฝ้าด่านสระบัวอยู่ จึงได้ต่อสู้กัน แต่พบว่าต่างฝ่าย ไม่สามารถเอาชนะกันได้เสียที จึงถามมัจฉานุว่า เป็นลูกใคร พ่อแม่ชื่ออะไร เมื่อได้ยินคำตอบของมัจฉานุ หนุมานก็ดีใจมาก เมื่อได้พบลูกของตน เมื่อเสร็จกรุงลงกาครั้งที่สองและศึก กรุงมลิวันจึงได้รับแต่ ตั้ง เป็นพญา อนุราช ครองกรุง มลิวันแทนท้าวจักรพรรดิและได้นาง รัตมาลีธิดาท้าวจักรวรรดิ เป็นมเหสี ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มที่ 3 จะมานำเสนอเรื่องศึกไมยราพสวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรัชประภา อินทรักอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/3เลขที่ 26
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสรพร พุทธิยะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/3ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอิลาปานิอามะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/3เลขที่34
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิรวรรณ ตถกุล อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/3เลขที่29ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมุกมิน เจริญโชติอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/3เลขที่33ค่ะ
นางยักษ์พิลาปัวเดินมาจะตักน้ำ ซึ่งนางยักษ์พิลาปัวกำลังโศกเศร้าที่ไมยราพ ซึ่งนางยักษ์กำลังโศกเศร้า ที่ไมยราพจะฆ่าวายวีลูกชายพร้อมกับพระราม หนุมานได้ยินชื่อพระรามจึงคลายเวทมนต์ที่กำบังตัวออก แล้วเดินเข้าไป กับยักษ์หนุมานจึง พานางพิลาปัว ไปที่ประตูทางเข้าณเมืองบาดาล นายประตูไม่รู้ทาง เล่ห์นางยักษ์พิลาปัวจึงปล่อยให้นางเดินเข้าไปในเมืองบาดาล ทำให้หนุมานที่แปลเป็นใยบัวติดตะไบของนางยักษ์พิลาปัวเข้าไปในเมืองบาดาล ได้ตามที่ต้องการไว้ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงไดอานาอาเวอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/3เลขที่38ค่ะ วันนี้หนูจะมาแสดงเรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเวนาอิมะแวมะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/3เลขที่36ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวนิตายะปา อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/3เลขที่35ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดากันดาสุหลง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/3เลขที่37ค่ะ
สวัสดีค่ะผมชื่อเด็กชายนิเดนิกาสาและแม่ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/3ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรรณภาพิสารเพียงอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/3เลขที่32ค่ะ
ตอนนั้นเหล่ายักษ์ที่ดูแลประตูใหญ่เห็นนางพิลากวนที่ไปตักน้ำมา จึงเอากระอ่อมที่อยู่กับตัวนางวางบนเครื่องตาชั่งยักษ์ ชั่งกับหินที่ชั่งทุกครั้ง เครื่องตาชั่งหนักมากจนหักลงมา กระอ่อมแตกหักจนยักษ์วุ่นวายไปหมด แล้วถามนางว่า นางทำอะไร พาใครเข้ามาหรอ จงบอกความจริงมา นางขึ้นเสียงถาม ว่าทำไมพูดอย่างนี้ ก็เห็นเห็นอยู่ว่าข้ามาคนเดียว ในเมื่อตาชั่งของเจ้าใช้งานมานานแสนนาน จะโทษใครไม่ได้นะ ถ้าข้าลำบากข้าพูดไม่ออกแล้วจะทำอะไรก็ทำเถอะ ข้าไม่กลัวตายอยู่แล้ว เหล่ายักษ์ที่ดูแลประตูไม่รู้แผนของนางพิลากวนจึงปล่อยนางเข้าไปยังเมืองบาดาล ทำให้หนุมานที่แปลงร่างเป็นใยบัวติดสไบของนางเข้าไปในเมืองบาดาลได้สำเร็จ เมื่อเข้ามาถึงเมืองแล้ว นางพิลากวนบอกหนุมานว่าไมยราพผู้มีอำนาจมากกำลังหลับ อยู่ที่พัก ส่วนมายาวิ ถูกขังคุกอยู่ข้างหน้า และนั่นคือท้ายภาระที่เราต้องการ ซึ่งมียักษ์เฝ้าอยู่ ทันใดนั้นหนุมานรีบร่ายเวทมนต์บังตัวเอง แม้แต่เงาก็ไม่เห็น หนุมานก็ยังไปหา ท้ายพารา เมื่อถึงหนุมานเห็นยักษ์ที่ดูแลอย่างเข้มงวด หนุมานซึ่งมีอำนาจแล้วร่ายเวทมนต์ให้เหล่ายักษ์หลับ เสียงท้องฟ้าดังลั่น มืดไปทั่วอากาศเย็นเหมือนฤดูหนาว หลังจากนั้นเหล่ากองทัพยักษ์ก็ต้องหลับด้วยเวทมนต์ที่หนุมานร่าย ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอากิลีมะมะอยู่ชั้นป .6/3 เลขที่ 18 ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสารันปะวินครับ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/3ครับเลขที่15ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรเดชสำราญสุข อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/3เลขที่7ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายมูฮัมหมัดอดินอับดุลรอซูชั้นประถมศึกษาปีที่6/3เลขที่11ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนัทธมาครับเลขที่16ครับชั้นป .6/3 ครับ
เมื่อหนุมานสะกดให้เสนายักษ์หลับก็เดินตรงเข้าไปที่กองเหล็กใหญ่ เห็นพระรามหลับอยู่ ก็ตรงเข้าไปกราบแทบเท้าซบหน้าร้องไห้ด้วยความโศกเศร้า จากนั้นหนุมานอุ้มพระรามเหาะจากเมืองยักษ์มาถึงเข้าสุราการเหาะลงตรงเชิงเขา และเห็นว่ามีแท่นทองอยู่ในถ้ำสวยงามดุจเตียงทิพย์บนสวรรค์ ก็วางพระรามลงแล้วหนุมานก็ก้มกราบพระรามและก้มกราบพระแม่ธรณีกล่าววาจาขอฝากฝังให้เทวดาดูแลรักษาช่วยปกป้องพระรามให้ปลอดภัย และตนก็มุ่งหน้าสู่เมืองยักษ์ทันที หนุมานตั้งใจจะฆ่าพวกยักษ์จึงแสดงกำลังกล้าหาญถีบหน้าต่างเพื่อจะเข้าไปในปราสาท เพื่อจะฆ่าพวกยักษ์ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิชาภาชวงไคอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/3เลขที่27 วันนี้หนูจะมาแสดงละครเรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรจนาญาติมณีค่ะอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/3เลขที่39
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายศรีสิริเวหามะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/3
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวริรพัฒน์ศิลพันธ์อยู่ชั้นป .6/3 เลขที่2ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายมูฮัมหมัดกรณีสุขชั้นประถมศึกษาปีที่6/3ครับ
ไมยราพผวาตื่นขึ้นจากแท่นบรรทม มันก็เหลือบไปเห็นหนุมานเข้ามาถึงปราสาท มันสบถคำหยาบออกมายกใหญ่ ไมยราพโกรธมาก จึงเอื้อมไปหยิบพระขรรค์มา พอลุกขึ้นไมยราพก็พูดว่า แหมแหมดูดูไอ้ลิงนี่ เอ็งช่างอวดดียิ่งนัก ตัวข้าเป็นผู้มีอำนาจ ไม่มีใครทำอันตรายข้าได้ เอ็งเป็นแค่หิ่งห้อย หรือจะสู้กับพระอาทิตย์อย่างข้า ว่าเสร็จมันก็ถือพระขรรค์ออกโจมตีหนุมานในทันที หนุมานและไมยราพต่อสู้ขับเคี่ยวกันอย่างถึงเลือดถึงเนื้อ แต่ก็ไม่สามารถสังหารกันได้ ไมยราพจึงคิดกลอุบายบอกหนุมานว่า ให้นำต้นตาลมาตะบิดฟั่นเป็นตะบองตาลแล้วผลัดกันตีคนละสามที หนุมานก็ยินยอม เพราะคิดว่าแม้ตนเองจะโดนตีตาย แต่ถ้ามีลมพัดผ่านก็จะสามารถฟื้นคืนชีพได้ และหนุมานคิดจะซ้อนกลสังหารไมยราพให้ได้ในเวลาที่ตัวเองเป็นฝ่ายดี ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุภชัยไหมแก้วครับ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/3ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายมูฮัมหมัดราชครับอยู่ชั้นป.6/3เลขที่12ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐนนท์แดงบรรจง อยู่ชั้นป.6/3 เลขที่ 4 ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายราชวิโสอภัยอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/3เลขที่8ครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายสิงห์ทวีสมวารัตน์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/3เลขที่10ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปณพัฒน์ว่องไว อยู่ชั้นป.6/3 เลขที่1ครับ
ร้องหว่าเหวยไมยราพ รู้จักพระกาฬหาฤาไม่ เร่งนอนลงเถอะอ้ายจัญไร ส่งกระบองมาให้กูตี แม้นมึงรักตัวกลัวตาย จะให้ชีวิตไมยราพกราบลงที่ตีนของกูนี่ จึงจะไว้ชีวิตไมยราพ ตอนนั้นพญาไมยราพเห็นวานรไม่ตาย จึงเยาะเย้ยร้องไห้เหมือนโดนไฟไหม้ กูจะเกรงมันไยอ้ายสาทัน คิดแล้วจึงพูด เหวยอ้ายพาลา สัตว์นอกเหนือคน กูไม่กลัวมึงหรอก มึงอย่าอวดหาญพาที ว่าแล้วก็ส่งกระบองมาให้หนุมาน ตัวจงเร่งมาตีตามที่สัญญา หนุมานถือกระบองของตาล คว้ามือพร้อมฟาด ตามองจะฆ่า และหนุมานฟาดลงสามที เสียงดังกระบองพังและไมยราพตัวขาด หนุมานฉีกแขนฉีกขาไมยราพ แต่ไมยราพก็ไม่ตาย พอไมยราพลุกขึ้นก็ไปทำร้ายหนุมานตีกันไปตีกันมา ไม่ตายหนุมานจึงไปถามนางพิลากวนและนางพิลา ที่จากวนก็บอกให้ไปที่ยอดเขา ไปฆ่าแมลงภู่หนุมานก็พูดขึ้นว่าจับตัวแมลงภู่ได้แล้วก็จะฆ่าแมลงให้ตาย ลิงมึงจะตาย ขอบคุณครับ